อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ก็นอนไม่หลับ <sighs> ตั้งแต่ตีสามนิดๆนะครับ ตอนนี้ตีสี่กว่าละ นอนไม่หลับ เดี๋ยวจะลองพยายามหลับดูนะครับ ตอนนี้ก็กินยาพาราไปละหนึ่งเม็ด เพราะว่าตอนนี้เหมือนจะมีไข้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวพยายามหลับก่อน
และตอนนี้ผมก็ตื่นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่ง ก็ตื่นมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ แล้วก็นั่งนั่งนอนนอน แล้วก็หลับ นั่งนั่งนอนนอน แล้วก็หลับ อาการปวดหลังก็ยังไม่หายเลย คือแบบมันปวดหลังนะครับ ปวดหลังอาจจะเกิด เกิดจากการนอนเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าไม่ได้ละ ต้องตื่น ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะครับ ต้องให้เกิดการเคลื่อนไหว ผมก็เลยต้องตื่นขึ้นมา พยายามตื่นขึ้นมา แล้วก็ออกมานอกบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้น มาในระดับหนึ่ง ใช่แล้ว แต่ก็พยายามจะสวมแมส ตอนนี้ความอยากอาหารก็ไม่มี ไม่มีเลย ความอยากอาหาร ความหิวอะไรเงี้ย ไม่มีเลย ตอนนี้นะครับมาซื้อของ มาส่งคุณคำซื้อของนะครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านชาบูนะครับ วันนี้ไม่ได้พักผ่อน เพราะว่านอนเยอะไม่ดี ปวดหลัง นอนเยอะแล้วรู้สึกปวดหลังนะครับ ต้องให้ร่างกายได้ขยับมากขึ้น เพราะว่า นอนเยอะแล้วรู้สึกว่าว่าตอนกลางคืนนะครับ นอนไม่ค่อยหลับ เป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆเลย ตอนนี้อาการก็เป็นเริ่มจะเป็นปกติแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแบบไอ มีคัดจมูกอยู่นิดๆหน่อยๆ